ตรงนี้แม่เหล็กดูดนะครับ ดูดล้มครับ ขึ้นกล้องนะครับ นี่ครับ ขึ้นกล้องให้ชมนะครับ แม่เหล็ก นี่องค์นี้สุดยอดมากครับ เขาเรียกว่าใช้เนื้อ เอ่อฟักทอง ส่วนผสม หรือกล้วย เนี่ยครับ แต่น่าจะเป็นกล้วยมากกว่า เนี่ยครับ วงแขน เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นี่หัวเข่า หัวเข่าพระ นี่นี่วงแขนครับ นี่วงแขน นี่หน้าอก วงแขน ใบหน้าครับ เกศ นี่ซุ้มครับ ขอโทษเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยเนี่ยซุ้ม ซุ้ม อยู่ที่การผสมครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ เหล็กไหลไพดำครับ เนี่ยเนี่ย ดูด้านหลัง เนี่ยเหล็กไหลไพดำครับนี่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 ก้อนนี้ครับเนี่ยเหล็กไหลไพดำ นะครับ ทับทิม เนี่ยครับ อืม เห็นไหมครับ บางองค์เส้นเกศาจะเลยออกมานะครับและจะสะพัด เลยออกมาด้านข้างแบบนี้ เขาเรียกว่างอกออกมาครับ สวยงามมากครับโอเคนะครับ